ท่านสื่อมวลชนค่ะ ดิฉันนางกุสุมาลวตีสิริโกมุตซึ่งเป็นอดีตสสมหาสารคาม แล้วก็เป็นประธานกลุ่มมิตรภาพสมาชิกรัฐสภาไทยญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งวันนี้ตัวคณะพวกเราซึ่งร่วมด้วย มีดรจารุพันธ์กุลดิลกซึ่งเป็นอดีตกรรมาธิการต่างประเทศ ซึ่งจะไปจอยกันที่สถานทูตญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ก็จะมีท่านเยาวนิชเพียงเกตนะคะ ท่านสส บุษรินทร์ติยไพรัตน์แล้วก็ท่านสสสหรัฐพิกุลศรีนะคะเเราก็จะแถลงข่าวก่อนที่จะเดินทางไปพบเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ได้แจ้งสื่อมวลชน แต่ว่าทางสถานทูตญี่ปุ่นไม่สะดวกเกรงว่าจะเป็นประเด็นทางการเมืองนะคะการเดินทางของเราสส พรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นกรรมาธิการต่างประเทศ แล้วคณะเราเนี่ยเคยเดินทางไปญี่ปุ่นในฐานะ สมาชิกกลุ่มมิตรภาพรัฐสภาไทยญี่ปุ่นหลายครั้งนะคะ เราต้องการเดินไปเพื่อพบกับเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยในวันนี้ค่ะ เพื่อขอบคุณต่อแถลงการณ์ของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นต่อสถานการณ์และแถลงการณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศต่อสถานการณ์ภายในของประเทศไทย ซึ่งเป็นที่ประทับใจว่าแถลงการณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นนั้นบอกว่าญี่ปุ่นคาดหวังสถานการณ์ภายในของประเทศไทยนั้นจะมีเสถียรภาพในเร็ววันเพื่อความร่วมมือระหว่างญี่ปุ่นและประเทศไทยสามารถพัฒนาไปอย่างราบรื่นนะคะ ญี่ปุ่นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถานการณ์จะสงบในเร็ววันและคาดหวังการเลือกตั้งที่ถูกจัดขึ้นนั้นอย่างยุติธรรมและราบรื่นนะคะ ก็ชี้ให้เห็นว่าญี่ปุ่นนั้นมีความเข้าใจในสถานการณ์ แล้วก็ยืนเคียงข้างระบอบประชาธิปไตยและสิ่งที่ถูกต้องที่รัฐบาลได้พยายามประคับประคองด้วยความชอบธรรมเพื่อให้ประเทศชาติเดินไปด้วยความสงบและสันติ แต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียใจค่ะ ที่มีบุคคลบางกลุ่มที่ไม่เคารพกฎหมายและกติกาของสังคมค่ะ ต่อต้านและกระทำ ทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางการเลือกตั้ง แล้วก็ปิดสถานที่ราชการปิดถนนทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนและเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศเสียหาย ภาพลักษณ์ของประเทศเสื่อมเสียนะคะ โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมทำเพื่อเอาชนะค้าคานกัน โดยไม่คิดว่าเป็นคนไทยด้วยกัน ดิฉันก็จึงจะต้องเดินทางไปเพื่อขอแสดงความเสียใจ แล้วก็ขอโทษต่อสถานทูตญี่ปุ่นที่โดนกลุ่มกปปส.ล้อมสถานทูตนะคะ ในฐานะคนไทยแล้วก็ประชาชนรวมถึงเป็นสมาชิกกลุ่มมิตรภาพรัฐสภาไทยญี่ปุ่น ซึ่งประเทศไทยของเราได้รับการสนับสนุนจากประเทศญี่ปุ่นอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาประเทศด้านการศึกษา ด้านพัฒนาเศรษฐกิจสังคม แม้จะมีเหตุการณ์วิกฤตนักลงทุนญี่ปุ่นก็ไม่ได้ย้ายฐานการผลิตและเข้าใจ ถึงภาวะการของประเทศไทยนะคะในฐานะมิตรประเทศ เพราะฉะนั้นดังนั้นพวกเราที่เป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ไม่ละทิ้งความรับผิดชอบที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติก็จึงจะเข้าเยี่ยมคารวะท่านเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นเพื่อความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นต่อไปค่ะ เสริมไหมค่ะท่านสหรัฐมี
กับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยครับ ในกลุ่มมิตรภาพไทยญี่ปุ่นเนี่ยเคยไปเยี่ยมไปเยือนประเทศญี่ปุ่นแล้วปรากฏว่า ญี่ปุ่นให้ความสนใจประเทศไทย ให้ความ เคารพและรักความเป็นอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีของไทย ทีนี้เมื่อมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านในเมืองของไทยมีความจำเป็นอย่างยิ่งซึ่งเราต้องไป กราบขอโทษกราบขออภัยในครั้ง ต่อการกระทำบางสิ่งบางอย่างของกลุ่มบุคคล ใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นเป็นที่พอใจต่อชาวญี่ปุ่น เพราะญี่ปุ่นนั้นรักคนไทยมากเวลาเราไปเยี่ยมเนี่ยเขาให้เกียรติ เขาให้สิทธิ์ของเรามากมายในประเทศญี่ปุ่นแต่เมื่อ เขามาอยู่ที่นี่แล้วก็ได้รับการกระทำที่ไม่ถูกไม่ต้องเราก็จำเป็นต้องเดินทางไปเพื่อจะอธิบายแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับชาวญี่ปุ่นด้วยครับ